ยังคนยังไม่พูดก็แล้วกันนะครับ ข้อแรกดูเหมือนว่าที่ท่านมนูญพูดนั้นเป็นส่วนแบ่งกำไรใช่ไหมนะไม่ใช่ส่วนแบ่งราคาขายแต่ที่ท่านกรพูดเนี่ยมือส่วนแบ่งราคาขายขายได้ร้อยแบ่งเท่าไหร่แต่ว่ากำไรนั้นหกสิบสี่สิบถูกต้องครับนะฮะ อันที่สอง ท่านมนูญได้ชี้แจงให้ฟังแล้วนะครับว่าเราอิงกับอดีตอยู่มากนะเรื่องนำข้าวเราเพื่อต้องการจูงใจโรงกลั่นนะแต่คำถามว่าตอนนี้เหตุการณ์เปลี่ยนแล้วใช่ไหมโรงกลั่นตั้งนานแล้วใช่ไหมขุดได้มากขึ้นแล้วใช่ไหมนำข้าวน้อยลงใช่ไหมนะแล้วก็การที่ขุดได้มากขึ้นเนี่ย เมื่อกี้ถ้าถ้ากรถูกต้นทุนการขุดก็ถูกใช่ไหมค่าขนส่งก็ใกล้ใช่ไหมค่าแรงก็ถูกกว่าใช่ไหมก็แสดงว่าต้นทุนโรงกลั่นไทยน่าจะต่ำกว่าใช่ไหมถ้าเป็นเช่นนั้นถ้าขายราคาสิงคโปร์แปลว่าโรงกลั่นไทยน่าจะได้กำไรมากกว่าใช่ไหมต้นทุนต้นทุนต่ำกว่าเร็วๆนะครับก็ฝากคำถามตรงนี้นะและสุดท้ายก็คือว่า ต้นทุนน้ำมันเนี่ยเราพูดเลยนะ มันเป็นต้นทุนโลจิสติกนะ ถ้าเราทำให้ราคาพลังงานไม่แพงเกินไปเนี่ยต้นทุนโลจิสติกก็ถูกลงเป็นประโยชน์คนทั้งชาติครับ นะอันนี้ก็ขอฝากว่าเราจะใช้นโยบายอย่างไรกับโครงสร้างภาษีแพงเพื่อจะเอาไปใช้จ่ายนี่นะกับการทำให้น้ำมันไม่แพงเกินไป เพื่ออะไรครับเพื่อลดต้นทุนโลจิสติกเพราะโลจิสติกนั้นมันเป็นเกี่ยวอุตสาหกรรมทั้งหมดเลยการค้าด้วยนะครับ ขอเชิญท่านประชัยครับ
ขอโทษนะที่ ฟังเพลิน โอเคฮะเมื่อกี้นี้ถ้ามีท่านวิทยากรที่พยายามที่จะ เข้าข้างรัฐบาลผมก็โอเคนะตอนนี้ผมก็ขอเข้าข้างรัฐบาลก่อน นะฮะ เราเราเพื่อความยุติธรรมเราต้อง pro and con นะฮะเอาเข้าข้างรัฐบาลไว้ก่อนก็โอเคนะฮะที่ ที่เคยพูดเรื่องเออแต่ว่าท้ายที่สุดผมก็ต้องลง ลงเอยด้วยไอ้ไอ้ topic ที่ว่า น้ำมัน เป็นของคนไทยเพื่อคนไทยหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าผมขอพูดเข้าข้างรัฐบาลนิดนึงเพื่อปรับความเข้าใจกันนิดนึงว่า ไอ้ราคาขายหน้าโรงกลั่นเนี่ย ตอนสมัยที่ผมทำ ไอ อาร์ พี ซี อยู่ พี พี ไอ อยู่นะฮะโรงกลั่น พี พี ไอ อยู่ เวลาผมคิดราคานะครับผมคิดราคาเท่าม็อบสิงคโปร์คือราคาที่สิงคโปร์ เพราะราคาสิงคโปร์เขาผลิตได้เราก็ผลิตได้แล้วก็บวกภาษีต่างๆนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยหลังจากปตทยึดของเราไปแล้วเนี่ยเข้าใจว่าเขาไม่ไม่ทราบว่าราคากันยังไงฮะอาจจะเป็นม็อบสิงคโปร์บวกกับเอ่อ เอ่อต้นทุนการนำเข้า อย่างเช่นค่าเรือบรรทุกอะไรจากสิงคโปร์มาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมไม่ก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าปกติเนี่ยนะฮะถ้าสมัยตอนที่เรามีการแข่งขันกันอยู่เนี่ยนะฮะ ผมก็จะคิดราคาม็อบสิงคโปร์ แล้วเวลา export ผมก็ม็อบสิงคโปร์ส่งไปเกาหลีส่งไปที่ไหนผมก็ม็อบสิงคโปร์บวกส่งมาส่งไปพม่าก็บวกค่า ค่าค่าบรรทุกไปถึงพม่า อะไรเนี่ยนะฮะ ซึ่งเนี่ยก็เพื่อ clarify ว่าทุกอย่างมันมันต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าถ้ามีการผูกขาดอย่างเช่นปตทเนี่ยมาถือหุ้นเนี่ย ในโรงกลั่นทั้งหมดเนี่ย คือการถือหุ้นมันไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
มันจะบอกว่าผมมุมดีกว่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังได้
ตรงตรงไหม
ถ้าสามารถ control การ management ได้
ไม่ตรงหรอกก็พอกันแหละ
นะฮะก็คือเป็นการ control แล้ว
ดูทรงแล้ว พอกันไหม
แล้วถ้ามีอิทธิพลอยู่เหนือตลาดเกินเท่าไหร่สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมจำไม่ได้นะฮะตามกฎหมายของกรมการค้าภายใน
นู่นส่ง
ก็คือการผูกขาดตัดตอน ซึ่งกฎหมายไทยไม่ให้ แต่เฉพาะปตท
ไปแคบก็ได้
ซึ่งเป็นบริษัท
นะไปแคบก็ได้
เป็นรัฐวิสาหกิจพูดตรงๆคือรัฐวิสาหกิจแต่หลอกลวงชาวบ้านว่าไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ
ให้ผมแคบเหรอ พอกัน ก็พอนิดหน่อยไหม มันบังเขาบัง
เพราะว่าอีกอีกสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปแบ่งให้พรรคพวกเพื่อนฝูง
ยังไง มา นี่ พอกัน ก็พอกัน
แล้วก็ให้ต่างชาติมาถือ อันนี้ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่อง คือถ้าจะเป็น
ผมดูบุหรี่ก่อนนะ
รัฐวิสาหกิจก็เป็นไปเลยนะฮะมันไม่ต้องน่ารังเกียจแต่ถ้าจะเป็นของเอกชนก็ต้องเป็นเอกชนไปเลยไม่รัฐบาลไม่ควรมายุ่งตอนนี้ลูกผีลูกคน
ดูบุหรี่
เวลาที่จะเอากำไร จากการเป็นรัฐวิสาหกิจก็ดีแคลร์ว่าตัวเองเป็นรัฐวิสาหกิจอย่างเช่น ท่อแก๊สเนี่ยก็บอกว่านะ เรื่องปตทเป็นรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ยกท่อแก๊สให้เขาผูกขาดแต่ผู้เดียว ใช่ไหมฮะ แล้วเวลาจะขายน้ำมันให้รัฐบาลก็ถือว่าเขาเป็นรัฐวิสาหกิจต้องให้เขาขายแต่ผู้เดียวโรงกลั่นอื่นไม่มีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นโรงกลั่นอื่นสู้ไปสู้มาเนี่ยเขาก็สู้ไม่ได้เขาก็ต้องยอมแพ้ ทีนี้ของเราพอไม่ยอมแพ้เขาเขาก็หาเรื่องวิธีส่ง กระทรวงการคลัง มาเป็นผู้บริหารแทนแล้วก็มายึด พี ที ไอ ซึ่งระบบนี้มันเป็นระบบคอมมิวนิสต์ นะฮะถ้าถ้าประเทศไทยต้องการเป็นคอมมิวนิสต์ก็ยึดไป นะฮะแต่ว่าผมคิดว่าประเทศไทยไม่ใช่คอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคืนมาแล้วก็จะมีการแข่งขันอย่างสมบูรณ์อันนี้นี่เป็นการ พูด clarify ให้มันยุติธรรมกัน นะครับ สำหรับค่า แอล พี จี นะครับว่าทำไมมันถึงแพง เพราะว่าอันนี้ต้องให้ความยุติธรรมกับเขาเพราะปกติปิโตรเคมีเราเนี่ยผมในฐานะผมอยู่ทั้งวงการปิโตรเคมีทั้งโรงกลั่นเพราะเราเป็นปิโตรโรง โรงกลั่นที่ครบวงจรนะปิโตรเคมีครบวงจรผมเริ่มจากนำเข้าน้ำมันดิบเข้ามาแล้วก็มากลั่น กลั่นเสร็จแล้วก็แยกประเภทน้ำมันต่างๆเราไปเข้าแครกเกอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็รู้ตั้งแต่ต้นถึงจบเลยนะฮะว่า ปกติเนี่ยนะฮะน้ำมัน แอล พี จี เนี่ยเขาก็ไอ้โรงแครกไอ้โรงงานปิโตรเคมีเนี่ยเรา based on naphtha ทุกอย่างมันราคาแนฟท่าเท่าไหร่เนี่ยเป็นราคานำเข้าแนฟท่าเท่าไหร่แล้วก็มาแครกกัน แล้วก็ได้ต้นทุนเท่าไหร่นั่นคือเป็นต้นทุนบังเอิญนะฮะความโชคร้ายของผู้ใช้เนี่ยก็คือ ผู้ใช้ในครัวเรือนคือแก๊สหุงต้มเนี่ยมันเป็น ซี สาม กับ ซี สี่ หรือบิวเทนกับโพรเพนซึ่งใช้ในวงการอุตสาหกรรมตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาคิดต้นทุน ซี สาม ซี สี่ เนี่ยบิวเทนกับโพรเพนหรือแก๊สหุงต้มเนี่ยก็คิดตามราคาที่ ไปลิงก์กับราคาแนฟท่า เพราะราคาแนฟท่ามันแพงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นราคา สี่สาม สี่สี่ ถึงแพง แล้วก็รัฐบาลไทยเนี่ยเนื่องจาก อันนี้เป็นประโยชน์ของรัฐบาลของประชาชนเพราะรัฐบาลไทยต้องการช่วยเหลือผู้บริโภคเรื่อง แก๊สเอ่อแก๊สหุงต้มก็เลยช่วยราคาแนฟท่านี้โดยราคาขายถูกกว่าราคาที่เป็นจริงโดยเอาเงินมาจากไหนก็เอามาจากกองทุนน้ำมัน เอากองทุนน้ำมันเนี่ยมาช่วย subsidize ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นด้วยนะนั่นเรื่องเป็น political economics อันนี้ เพราะว่าถ้าประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลมีเงิน เอากองทุนก็ได้มาช่วยอันนี้แต่ทีนี้ผมไม่เห็นด้วยอยู่จุดหนึ่งที่ว่า พวกรถบรรทุกอะไรเนี่ยนะฮะหรือรถซึ่งปกติต้องใช้น้ำมันดีเซล กลับหันไปใช้แก๊สหุงต้มซึ่งไปแย่งกับประชาชนแย่งกับไอ้พวกครัวเรือนซึ่งปกติเนี่ยรถน้ำมันดีเซลก็ดีหรืออะไรเบนซินก็ดีเนี่ยเขาจะต้องคนที่ใช้น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลเขาต้องเสียภาษี เต็มเต็ม นะต้องเสียภาษีเข้ากองทุนน้ำมัน ภาษีสรรพสามิตภาษีทุกอย่าง แต่ว่า ถ้ามาใช้แก๊สหุงต้ม มันก็นอกจากไม่เสียแล้วยังได้รับค่าชดเชยเอาเปรียบคนอื่นนะพูดตรงๆก็คือเอาเปรียบผู้ใช้ น้ำมันชนิดอื่น ซึ่งอันนี้เราต้องเข้าข้างรัฐบาลนิดนึงว่ารัฐบาลเนี่ย ก็ต้องเห็นใจเขาตรงนี้นะฮะ แต่เรื่อง แอล เอ็น จี นะฮะแต่ที่ปัญหาที่หนักที่สุดขณะนี้เรื่องของการคอร์รัปชันอย่างรุนแรง นะฮะจากเนื่องจากว่าเป็นกึ่งรัฐบาลกึ่งวิสาหกิจและกึ่งไม่ใช่รัฐวิสาหกิจอันนี้ ก็คือว่าในกฎหมาย มันไม่ใช่รัฐวิสาหกิจเพราะว่ามัน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลกระทรวงการคลังถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่รัฐมันไม่ใช่เอกชน แต่เวลาจะเอาออกตลาดหลักทรัพย์จะแบ่งกำไรให้พรรคพวกเพื่อนฝูงก็ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นของเอกชน ซึ่งอันนี้มันไม่มีสิทธิ์นะฮะแต่ว่าอิทธิพลมันเหลือล้ำใครพูดมากเดี๋ยวก็ติดคุก นะฮะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยนะฮะเป็น monopoly เรื่องท่อแก๊สผมสมมติผมเนี่ยเป็นฝรั่งเนี่ยนะฮะผมมาขุดขุดแก๊สเนี่ยนะฮะผมจะขายให้ก็ขายให้คนเดียวขายได้คนเดียวเท่านั้นเองคนอื่นไม่มีสิทธิ์ซื้อ ทีนี้เมื่อ ขายให้คนเดียวนะทำไมต้องไปซื้อจากฝรั่งแพงๆอันนี้ผมก็มองไม่เห็น นะฮะแต่ว่าเหตุการณ์ถ้าถ้าจะเล่าประวัติศาสตร์ก็ตั้งแต่ยุคโชติช่วงชัชวาลของน้าชาติ นะฮะตอนที่ป๋าเปรมเป็นนายกและน้าชาติเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมตอนนั้นน่ะเราไม่มีคนที่มาขุดน้ำมันเราก็ต้องว่าจ้างฝรั่งคล้ายๆว่าจ้างเขาอะนะฮะให้สัมปทานเขามาขุดน้ำมันขุดแล้วเนี่ยโดยสัญญาว่าน้ำมันที่ได้เนี่ยแก๊สที่ได้เนี่ยให้ราคาเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาน้ำมันดิบเอน้ำมันเตา นะฮะ ซึ่งตอนนั้นก็อาจจะมีเหตุผลเพราะมันก็ถูกกว่าใช้น้ำมันเตา นะฮะ แต่เมื่อขณะนี้เนี่ยน้ำมันแก๊สแก๊สธรรมชาติของเราเนี่ยมีเยอะมากมายแล้วเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ขอพูดความลับนิดหนึ่งนะฮะว่า โครงสร้างทาง ทางในพวกของธรณีวิทยาของประเทศไทยเนี่ยพวกคนจีนหรือพวกใครๆมา survey แล้วเนี่ยโครงสร้างประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับโครงสร้างของซาอุดีอาระเบียอันนี้ขอให้จดไว้ได้เลย โครงสร้างประเทศไทยคือโครงสร้างซาอุดีอาระเบียใต้ดินลงไปเพราะฉะนั้นน้ำมันแก๊สจะเหลือหลายมากแต่เราโชคดีว่าในใต้ดินเนี่ยนะฮะเรามีน้ำมันมีแก๊สบนบกเราก็มีน้ำมีประชาชนที่สามารถที่จะทำมาหากินกับไอ้พวกปลูกพืชผักพืชพืชพันธุ์ธัญญาหารป้อนเป็นครัวของโลกได้เพราะเรามีเรามีทั้งทุกอย่างสมบูรณ์ประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีที่สุดในโลก นะฮะเพราะฉะนั้นเงินบาทเนี่ยนะว่าอย่างไงเนี่ยผมว่ามันต้องแข็งขึ้นไปอีกเรื่อยๆมันไม่ใช่จะอยู่แค่นี้เอง หรือรัฐบาลจะช่วยผู้ส่งออกยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ความจริงอย่ามาหลอกลวงประชาชนว่าประเทศไทยล่มจมแล้วอย่างเมื่อตัวตอน สิบห้า สิบหก ปีตอนเกิดวิกฤตก็มีคนขายชาติพยายามจะขายชาติออกไปทุกอย่างขายทุกอย่างที่ขวางหน้าเพราะตัวเองเนี่ยทำธุรกิจไม่เป็นยึดอำนาจได้ก็ขายแม่งทุกอย่างนะขอโทษที่ใช้ภาษา ทำให้ประเทศไทยล่มจมทำลายระบบธุรกิจ Free Free Entrepreneurship ของประเทศไทยเนี่ยทำลายหมดทำให้คนค้าขายปกติเนี่ยล่มจมกันหมดบังเอิญไอ้เรานี่มันอย่างว่าเดินตายมันยังรอดมาได้สักคน ซึ่งเขาเอ็กซ์เพรสว่าผมต้องตายไปหลายครั้งแล้วเนี่ยนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยนะประเทศไทยเป็นประเทศเสรีนิยมเป็นระบบระบบทุนนิยมไม่ควรที่จะมาทำแบบนี้กันแต่พวกไอ้ระบบพวกขายชาติเนี่ยมันร่วมมือกับพวกยิวในอเมริกาช่วยกันนะพวก Wall Street เนี่ยพวก Wall Street คือพวกยิวและพวกยิวนี่คือของ สั่งประธานาธิบดีได้แล้วก็ของโลกได้จะให้โจมตีใครก็ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพวกยิวเนี่ยเวลามันจะมาโจมตีประเทศไทยมันมาหาผมก่อนด้วยซ้ำไปแต่ผมคิดว่านี่เป็นการขายชาติผมถึงไม่เล่นดอลลาร์กับเขาเมื่อไม่เล่นดอลลาร์ก็พวกยิวถือว่าผมเป็นศัตรูกับมันทันทีมันเลยสั่ง ไอ เอ็ม เอฟ ก็ดี World Bank ก็ดีนะฮะสั่งทุกธนาคารให้เล่นงานผมหมด นะครับ รวมทั้งรัฐบาลไทยด้วยถูกสั่งให้เล่นงานโดยข้อหาว่าทุจริตคดโกงทั้งๆที่เราไม่เล่นผมมาตั้งกี่คดีมันก็ไม่ไม่มี หาเอาเรื่องผมไม่ได้ นะฮะแต่ต้องให้ระวังนะฮะพวกยิวเนี่ยตอนนี้ครองโลก แล้วตอนนี้ถ้าใครไปขัดใจพวกยิว มีโอกาสตายลูกเดียว ถ้าหัวไม่แข็งพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องวงการน้ำมันก็ยิวก็ครองอยู่อยู่ในมือของพวกยิวทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ที่ไปทำทำเรื่องดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะโดนพวกยิวเล่นงานตายนี่ เอาเอาละทีนี้ผมก็พูดเล่นไปอย่างนั้นนะแต่ว่าท่านก็อย่าอย่าเอาเอาเรื่องเอาเอาเรื่องจริงเอาเรื่องเท็จเลยเดี๋ยวก็ ทีนี้ก็ เมื่อกี้เราก็พูดเรื่องเรื่องน้ำมันเนี่ยนะไอ้เรื่องปิโตรเคมีเนี่ยวัตถุดิบทั้งหมดก็มาจากแนฟท่าแล้วทุกอย่างคำนวณมาจากแนฟท่าเพราะฉะนั้นใครได้ อย่างพวกซาอุเขาใช้แก๊สเดิมเนี่ยเขาใช้แก๊ส แก๊สที่เหลือจากการขุดเจาะน้ำมันมันจะมีแก๊สพอย waste gas พลอยได้เนี่ยเขาเอาตรงนี้มาเข้าปิโตรเคมีเพราะซาอุถึงทุกคนแห่ไปลงทุนกันที่ซาอุดิอาระเบียกันหมด นะฮะ แต่เมืองไทยเนี่ย เราก็ยังต้องคำนวณ feedstock เนี่ยนะวัตถุดิบ based on naphtha ที่ naphtha ตัวนี้ทำให้ ราคาแก๊สหุงต้มเนี่ยแพง แต่แก๊ส แอล เอ็น จี เนี่ย เอ็น จี วี ไม่ต้องแพงเพราะอะไรนะเพราะว่า ถ้าเรามีแก๊ส เอ็น จี วี เนี่ย natural gas เนี่ยนะฮะมันเหลือแล้วเนี่ยนะฮะ ตอนที่เมื่อกี้เราว่านาชาติเนี่ยตอนนี้มาทำสัญญากับพวกพวกขุดเจาะน้ำมันเนี่ยเขาก็ต้องอาศัยว่าให้ฝรั่งมาขุดเจาะน้ำมันตอนนั้นเราไม่มีเงินไม่มีความสามารถแต่ตอนนี้เรามีเงินมีความสามารถแล้วเนี่ยใช่ไหมเราควรจะเข้าไปสู่ราคาแก๊สธรรมชาติที่ปล่อยเข้าท่อ แล้วราคาแก๊สธรรมชาติที่ปล่อยเข้าท่อที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ตลาดโลกก็คืออเมริกา อเมริกาเนี่ยมันสามเหรียญต่อแบรเออต่อหนึ่งล้าน บี ที ยู แค่มาตลอดเวลาเพิ่งขึ้นมาเป็นสี่สี่เหรียญต่อล้าน บี ที ยู แล้วถ้าสามเหรียญต่อ บี ที ล้าน บี ที ยู เนี่ยนะครับ สามเหรียญต่อล้าน บี ที ยู เนี่ยถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็คือห้าบาทต่อกิโลกรัม ห้าบาทต่อกิโลกรัมแต่เนื่องจากการคอร์รัปชันในยุคนั้นนะนะตอนช่วงช่วงช่วงวันชาติชวานตอนที่สร้างโรงแยกแก๊สตอนนั้นเนี่ย เขากินกันจนทั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะทำแก๊สบริสุทธิ์ออกมาได้เขาทำได้อย่างแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ purity นอกนั้นก็จะเป็นพวกคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็มีพวกปรอทก็ยังอยู่ตอนนั้นน่ะผมต้องถูกบังคับให้ไปร่วมกับ เอ็น พี ซี National Petrochemical ทำมาเนี่ยนะฮะ พวกปรอทที่อยู่ในนั้นนะมันแทรกเข้าไปในเครื่องเนี่ยพังเป็น เป็นปีเลยแล้วใครเป็นคน support ก็ต้องพวก downstream คือพวกเราเนี่ยต้องไป support เขาก็เขาขายเป็น cost plus เขาเจ๊งเราก็ต้องจ่ายเงินให้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยการคอร์รัปชันอันนี้รุนแรงมากแล้วมันก็ส่งผลมาถึงทุกวันนี้ ทีนี้ถ้าขายตามราคาแก๊สธรรมชาตินะฮะวันนี้ถ้าสามเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยเท่ากับห้าบาทเอ้ยสามเหรียญต่อล้าน บี ที ยู คือห้าบาทต่อกิโลกรัม แต่ทีนี้มันทีนี้ก็ต่อเนื่องจากตรงนู้นมาตรงนี้ก็แกล้งเซอร์นะฮะปตทก็แกล้งเซอร์ทั้งๆก็ พี เอช ดี ตั้งกี่คนนะฮะแล้วโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ พี เอช ดี ผู้ว่าปตทคนนี้ก็เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองของจุฬาด้วยนะครับ เราผมก็ไม่ทราบแล้วนะ แต่ว่าทีนี้ก็เป็นก็เป็นคนฉลาดนะรู้เรื่องหมดทุกอย่างแต่ทำไมนะ ต้องมาใช้ราคาเท่ากับราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาน้ำมันเตา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาน้ำมันเตาตอนนี้คือสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเพราะฉะนั้นส่วนต่างสิบบาทเนี่ยไม่เข้าไม่ไม่ไม่ทราบว่า มันระเหยเข้าไปในกระเป๋าของใคร นะเป็นคอร์รัปชันอย่างรุนแรงในระบบของปตทเนี่ย สิบบาทต่อกิโลกรัมเนี่ยหายไปกระเป๋าของใคร นะฮะฝรั่งคงได้แบ่งไปบ้างแต่ไอ้คนคุมปตทได้เงินไปเยอะ นะฮะไอ้นี่ประเทศชาติเสียหายสิบบาทต่อกิโลกรัมนะฮะ และ แต่เนื่องจากว่าความไม่บริสุทธิ์ของแก๊สเนี่ย สิบห้าบาทนี่คือความแก๊สบริสุทธิ์แต่เนื่องจากไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันก็หายไปยี่สิบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช่ไหมฮะก็ก็ลดลงไปก็เหลือประมาณสิบสองบาท ต่อกิโลกรัม ทีนี้มาขายให้ประชาชนเนี่ยในราคาสิบบาท อะไรอย่างนี้ ก็เลยต้องขอ subsidy จาก กองทุนน้ำมันสองบาท ต้องควักสองบาทเพื่อไป subsidy คนโกง นะฮะอันนี้ต้องฟังไว้นะฮะ สองบาทไป subsidy คนโกง เอาเงินจากไหนใช่ไหมฮะ เอาเงินจากกองทุนน้ำมันของเราเนี่ยนะไป subsidy คนโกง กองทุนน้ำมันได้จากไหนก็อย่างที่ท่านวิทยากรอธิบายเลยนะก็คือเอามาจากในพวกน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลอะไรเนี่ยอัตราต่างๆเนี่ยนะฮะ พวกเราเนี่ยที่ใช้รถยนต์เนี่ยต้องเสียกองทุนน้ำมัน แล้วก็ไปให้เขาโกงคนที่โกงคือคนที่คุมปตท.แล้วมันโกงหนักด้วยตรงนี้และยังไม่พอนะฮะขณะนี้เนี่ยผมได้ข่าวว่าจะมีการใช้ แก๊สธรรมชาติมาวิโกงวิธีหนึ่งนะฮะคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยตอนนี้จะออก พี พี เอ นะฮะสำหรับประมาณ ห้าพัน เมกะวัตต์ เงื่อนไขอะไรทราบไหมฮะโอ้ยิ่งโกงหนักเข้าไปอีก บอกว่า คนที่ตั้งโรงไฟฟ้านี้จะต้องมีไอ้ ต้องโรงไฟฟ้าตั้งอยู่บนที่ท่อแก๊สเดินผ่าน นะฮะแล้วท่อแก๊สเดินผ่านเนี่ยท่านตั้งจุดไหนถ้าท่านตั้งใกล้ระยองท่านก็มีโอกาสได้แก๊ส แต่ถ้าท่านไปอยู่ที่สระบุรี โอกาสได้แก๊สมันไม่มีเพราะบอกว่าเขาบอกว่าฉันเดินท่อแก๊สผ่านหน้าโรงงานคุณก็จริง แต่ฉันไม่ให้แก๊สคุณนะ เพราะมันไม่ ไม่เหมาะกับ ความคิดของเขา เพราะฉะนั้นคนที่จะประมูลโรงไฟฟ้าโรงนี้จะต้องเป็นอยู่ที่แก๊สเดินผ่านและแก๊สนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะคิดให้ในราคาเท่ากับ คือตอนนี้เขาว่า แอล เอ็น จี เนี่ยมันหมดแล้วไม่พอใช้เอ้ เอ็น จี วี เนี่ย natural gas ไม่มีแล้วไม่พอใช้เพราะจะต้องไป import แอล เอ็น จี มา แอล เอ็น จี เนี่ยเขาก็ base of ยี่สิบ สิบห้า บาทบวกค่าที่จะต้องทำแก๊สเนี่ยให้เป็นของให้เป็นของเหลวคือแช่เย็นถึงลบร้อยร้อยหกสิบหรือไงเนี่ยองศาเซลเซียสเนี่ยนะฮะเพื่อให้มันเป็นของเหลวแล้วก็ใส่เรือซึ่ง ป้องกันความความร้อนเนี่ยนะฮะวิ่งมาถึงเมืองไทยแล้ววิ่งเข้าเมืองไทยจะต้องสร้างถังซึ่งกันความเย็น ไม่ให้ความร้อนหายไปเนี่ยไอ้ความเย็นหายไปเนี่ย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะฮะจาก ธรรมชาติมาเป็นเย็นจัดแล้วทำไมมาเป็นแก๊สใหม่ นะฮะต้องใช้อีกประมาณสัก สิบบาทเพราะฉะนั้นต้นทุนของแก๊สธรรมชาติจะเป็น ยี่สิบห้าบาทต่อกิโล นะฮะในขณะที่คุณใช้ถ่านหินเนี่ยมันก็ตกประมาณ สี่ห้า บาทต่อกิโลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยต่อไปเราก็ต้องใช้ไฟแพง แต่ว่าไอ้โม่งมันก็จะรับเงินตรงนี้ไป ส่วนต่างของค่าพลังงานยี่สิบบาทต่อกิโลไอ้โม่งก็จะเอาไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เราเรื่องการคอร์รัปชันเพราะว่าอาศัยว่าท่อแก๊สเป็นท่อผูกขาด คนอื่นไม่มีสิทธิ์ตั้งท่อแก๊สได้ยกเว้นปตท.อันนี้ นะฮะและตอนนี้ยังไม่พอนะฮะพวกที่เนื่องจากความคอร์รัปชันใน โรงกลั่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรื่องไอ้ โรงแยกแก๊สโรงใหม่เนี่ยสามารถทำ purity ได้ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะฉะนั้น ท่อแก๊สที่ส่งไปตามเมือง ร้านแก๊สทั้งหลายตามท่อเนี่ยนะฮะ จะขายให้รถยนต์เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ยอมแล้ว เขาหาว่า คนที่จะส่งแก๊สเนี่ยให้กับ รถยนต์เนี่ยนะฮะคุณใช้แก๊สบริสุทธิ์เกินไปผิดกฎหมายเพราะว่าคุณต้องทำให้เจือปนให้มันสกปรก เพราะฉะนั้นจะต้องไปซื้อ คาร์บอนไดออกไซด์ไปขนมาจากระยองนะฮะวิ่งปุเลงปุเลงเนี่ยไปยัดเข้าไปอีกยี่สิบอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วต้องซื้อจากปตท.ราคากิโลกรัมละห้าบาทเพื่อยัดเข้าไปไม่งั้นเขาจะปิดไม่ให้แก๊สคุณใช้ นี่วิธีการผูกขาดอย่างรุนแรงมันโหดเกินไปซึ่งไม่น่าจะโหดขนาดนี้คนไทยด้วยกันไม่น่าโหดกับคนไทยถึงขนาดนี้ แล้วไม่เห็นใจกับผู้รับเหมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันการผูกขาดเนี่ยมันอันตรายถ้ารัฐรัฐผูกขาดมันไม่โหดถึงขนาดนี้ แต่เอกชนผูกขาดนี่มันอันตรายเอกชนผสมรัฐเอาใช้อำนาจรัฐแล้วก็อำนาจเงินผูกขาดเนี่ยนะเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกไม่มีที่ไหนในโลกทำยกเว้นประเทศไทยไทยใช้ทั้งอำนาจรัฐและอำนาจเงิน ตัวนี้นะไม่มีใครต้านได้เลยครับ ยกเว้นธรณีสูบเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมว่ายังไงนะปตท.ถ้าจะเป็นรัฐวิสาหกิจก็เป็นไปเลย ถ้าจะเป็นของเอกชนก็เป็นไปเลย ใช่ไหมแล้วก็ท่อแก๊สนะก็ประมูลเป็นทุกใช่ไหมใครอยากจะตั้งก็ตั้งเดินไปสิ ใช่ไหมแล้วท่อแก๊สของรัฐบาลที่มีอยู่แล้วจะประมูลให้ใครอยากได้ก็ประมูลประมูลกันไม่ใช่ให้ปตท.ผูกขาดคนอยู่อยู่คนเดียว ใช่ไหมฮะแล้วเนื่องจากเขาเป็นทั้งรัฐวิสาหกิจใช่ไหมทนายของเขาคือใครทราบไหมฮะ อัยการสูงสุด เพราะฉะนั้นใครจะไปสู้กับเขาอ่ะ ใช่ไหม อำนาจการเงินคือใครกระทรวงการคลังใครจะไปสู้กับเขาอีกอ่ะ ใช่ไหมในโลกนี้มันมันมีเขาอยู่คนเดียวก็ทำตามสบายฉันจะทำอะไรก็ได้ ทีนี้เขาลืมไปอย่างเดียวคืออำนาจประชาชนเท่านั้นเอง อันนี้ก็เล่นเรื่องการเมืองแล้วต้องเข้ามายุ่งแล้วเพราะมันมันมันลุกล้ำจนกระทั่งนี่นะคนอื่นไม่มีการ free competition แล้วประเทศไทยเป็นทุนนิยมต้องมี free competition มันกลายเป็น no no free competition มันก็ต้องใช้อำนาจประชาชนแล้ว เกิดเกิด chaotic condition ขึ้นแน่นอนทฤษฎีของ chaotic ก็ต้องเริ่มแล้ว เพราะมันมันทำเกินเหตุเกินไป ใช่ไหมโอเคนะฮะอันนี้เรื่องเดี๋ยวหาว่าผมปลุกระดม แต่เรื่องนี้ยังดีนะฮะคือเข้าไปยึด ไอ อาร์ พี ซี หรือ ที พี ไอ ของเราเนี่ยแล้วเปลี่ยนเป็น ไอ อาร์ พี ซี มันยังไม่พอนะฮะมันมา เอา มาฟ้องคดีแพ่งกับอาญาผมว่าผมเนี่ยทำดีเกินไปนะทุจริตจนทำให้บริษัทเนี่ยกลายเป็นบริษัทแสนล้านขึ้นมาให้มันเป็น โกงกินกันได้เนี่ย นี่นะ ยังทำอยู่ทุกวันนี้ดูสิไปยึดบริษัทของเราแล้วยังมาฟ้องแพ่งและอาญาหาว่าเราขณะที่บริหารงานอยู่เนี่ยเราโกงกินถ้าผมโกงกินจริงเนี่ยนะบริษัทมันจะใหญ่ได้ขนาดนี้ได้ยังไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะไปสู้กับเขาเนี่ยต้องระวังมากๆผมว่าอาจจะไม่มีชีวิตเหลือ นะโอเคนะแล้วก็ทีนี้ก็ทีนี้ก็กลับมาสู่ประเด็นที่อาจารย์บอกว่า น้ำมันของคนไทยเนี่ยควรเป็นของคนไทยหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ ว่าผมจำประวัติศาสตร์อันหนึ่งได้ตอนสมัยที่พวกอังกฤษยึดประเทศจีนเนี่ยนะที่ ที่ ที่เมืองจีนนะฮะที่กวางตุ้งหรือไงเนี่ย ก็มีสวนสาธารณะเขาบอกว่าสวนสาธารณะนี้นะฮะห้ามเข้ายกเว้นหมา หรือคนจีน ในประเทศจีนนะฮะมันออกพวกคนอังกฤษมันออกระเบียบอย่างนี้ ครับ อันนี้มันก็จะเข้าข่ายกับว่า บ่อน้ำมันในประเทศไทยเนี่ย คือใครก็มาขุดได้ยกเว้นคนไทยเท่านั้นเองเพราะท่านทราบไหมฮะ เพราะท่านทราบไหมฮะกฎระเบียบที่ท่านรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนั้นออกมาเนี่ย ที่ว่าเป็นคนขาวสะอาดนี่นะออกระเบียบมาว่าไงครับอาจารย์นะฮะบอกว่าถ้าเป็นฝรั่งถือว่ามี experience เวลาจะมาขอสัมปทานไม่ต้องมีการวางมัดจำอะไรเลย แต่ถ้าคนไทยไม่มี experience เพราะฉะนั้นคุณจะมาเนี่ยลงทุนบ่อนี้ หนึ่งพัน ล้านคุณต้องเงินสดๆมาวางก่อน หนึ่งพัน ล้านถ้าคุณ ถ้าคุณเนี่ยนะใช้เงิน หนึ่งพัน ล้านหมดเมื่อไหร่ก็มาเคลมกันจาก กระทรวงไป นี่เป็นระเบียบของกระทรวง เป็นกฎกระทรวงซึ่งไม่มีใครกล้าแตะถูก นะฮะก็แสดงว่าเนี่ยคนไทยเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปขุดเจาะน้ำมันเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าลงทุน หนึ่งพัน ล้านเนี่ยเราต้องใช้ สองพัน ล้านกว่าจะขุดเจาะได้ไอ้ฝรั่งเนี่ยนะ หนึ่งพัน ล้านมันไม่ต้องใช้ หนึ่งพัน ล้านหรอกมันก็ก็ยืมเรื่อยๆมา มาขุด แต่คนไทยเนี่ยนะจะต้องใช้เงินสดๆ สองพัน ล้านกว่าจะขุดได้ อันนี้นี่เป็นข้อแตกต่างว่า บ่อน้ำมันนี่เป็นของคนไทยหรือของของใครของต่างชาติคือสรุปแล้วก็คือพยายามแต่ไม่ใช่ระดับเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ต้องทำตามคำสั่งของพวกรัฐมนตรีแล้วรัฐมนตรีเนี่ยที่พูดที่ว่าขาวสะอาดนี่ก็ทำอย่างนี้ออกมานะฮะก็เสร็จแล้วก็ถามว่าไอ้ไอ้ค่าขุดเจาะเนี่ยนะฮะ เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าคนเอ่อเพราะรัฐบาลไทยนี่ไม่ได้บอกว่าตรงไหนมีน้ำมันตรงไหนมีแก๊สเพราะฉะนั้นไอ้การขุดเจาะสำรวจเนี่ยมันต้องใช้เงิน ใช่ไหมก็เหมือนการเล่นพนันนะว่าไปไอ้ค่า survey มันก็เป็นเป็นร้อยล้านนะแต่ละบ่อเนี่ยค่า survey นะ เป็นร้อยล้านแล้วก็ค่าขุดเจาะนะถ้าเป็นสี่กิโลห้ากิโลขึ้นไปเนี่ยก็เป็นพันล้าน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็มีแต่ถ้าได้ก็ได้เยอะ แล้วก็อย่างอย่างว่านะฮะตอนนี้ขณะนี้ คือโอกาสความเสี่ยงเนี่ยประมาณห้าสิบห้าสิบ อาจจะได้หรืออาจจะเสีย เพราะฉะนั้นการว่าจะ ใครขุดได้ก็ควรจะมีโบนัสอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ควรที่จะจำกัดไม่ให้คนไทย แต่ว่าเราก็พูดคร่าวๆก็คือว่าอย่างที่ดินเนี่ยนะฮะยังต้องเป็นคนไทยเขามีสิทธิ์ซื้อที่ดิน นะครับ แต่ทำไมทรัพย์สินใต้ที่ดินนี้ลงไปเนี่ย คนไทยเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ฝรั่งก็มีสิทธิ์ จริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเอาตามระเบียบนี้นะ คนที่จะขอสัมปทานต้องเป็นคนไทยเท่านั้นเองถึงจะมีสิทธิ์ขอสัมปทาน ที่ผมพูดมาไม่ใช่เรื่องเรื่อง nationalistic feeling นะฮะแต่เป็นเรื่องข้อเท็จจริงผมจำได้เมื่อสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยนะฮะคุณปู่เนี่ยท่านบ้าไปเมืองจีนเนี่ยนะฮะ มีเท่าไหร่สมบัติเท่าไหร่เนี่ยคุณไปส่งไปเมืองจีนหมดไปสร้างบ้านที่เมืองจีน นะฮะเพราะฉะนั้น ที่บ้านเนี่ยแทบจะไม่มีเงินสภาพคล่องเหลืออยู่เลยเงินทั้งหมดส่งไปเมืองจีนหมด มันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ว่าหลังจากนั้นในเมืองจีนเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ขึ้นมาเขาไม่ให้ ไม่มีโอกาสส่งเงินไปเมืองจีน เลยต้องมาลงทุนเมืองไทยประเทศไทยมันถึงได้เจริญมากเพราะว่าคนจีนส่งเงินไปเมืองจีนไม่ได้ มันเจริญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าสมบัติพวกนี้เป็นของคนไทยให้เขากำไรเท่าไหร่เงินทั้งหมดมันก็จมอยู่ในเมืองไทยมันไม่หนีไปเมืองนอกไม่ไปดูไบหรืออะไรหรอกนะ อย่างน้อยที่สุดเงินก็จะจมอยู่ในเมืองไทยความการพัฒนาประเทศมันก็จะเจริญก้าวหน้าต่อไปเพราะว่าประเทศไทยรวยน้ำมันขนาดนี้เนี่ยประเทศไทยความเจริญหนีไม่พ้นที่คนไปลงทุนพม่าเพราะอะไรเพราะขณะนี้พม่าเจอบ่อน้ำมันบ่อแก๊สในอ่าว ที่พม่าเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็กะว่ายังไงพม่าก็ต้องรวยก็ถึงไปลงทุน เพราะแต่ถ้าเมืองไทยเนี่ยนะฮะ ถ้าเราเนี่ยจำกัดว่าคนไทยเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ขอสัมปทานได้ผมว่าจะเป็น เรื่องดีสำหรับประเทศไทยจะทำให้ประเทศไทยพัฒนาขึ้นไป อย่างก้าวกระโดดเลยนะครับขอบคุณมากครับ